อากาศแม่งแบบหนาวๆเย็นๆสบายๆอยากกินอะไรร้อนๆว่ะ
หมายถึงอะไรวะ ใช่ที่กูคิดไหม ใช่ไหม นายก็คิดเหมือนกันใช่ไหม
อย่างที่ทุกคนได้เห็นกันนะครับ การหาเรื่องใส่ตัวนั้นไม่ใช่เรื่องยาก ขอแค่ทุกคนมีความอยากอยู่ในใจ สวัสดี people ทุกท่านนะครับ เนื่องจากว่าวันนี้ผมมีนัดไปกินบุฟเฟ่กับแก๊ง people ของผมเองนะครับ อันแรกอาจารย์แม็กก็มารับผมที่บ้านก่อน แต่จากนั้นก็มารับหนึ่งกับน้องไนท์นะครับ ไปกินบุฟเฟ่กัน ร้านนี้ที่จะแนะนำก็คือร้านกิวโซนะครับ อยู่แถวมหาชัยนะครับ ราคาไม่แพงและวัตถุดิบก็ดีมากๆนะครับ อยู่ที่ สองร้อยเก้าสิบเก้า บาท มงน้ำ refill สามสิบเก้า บาทนะครับ สามร้อยสามสิบแปด บาท บรรยากาศก็ดีมีเพลงเกาหลีให้ฟังด้วยนะครับ นี่ก็จะมีน้ำจิ้มอยู่สี่อย่างนะครับ มีกิวโซพอนสึซีฟู้ดแล้วก็ซุกี้นะครับ วิธีการสั่งเมนูของเขาคือสั่งผ่านเว็บไซต์นี่ก็จะเป็น shelf น้ำของเขานะครับ ให้มาดูนี่พี่เขาก็เอาของมาเสิร์ฟแล้วนะครับ สั่งกันเยอะมากเหมือนหิวข้าวกันนะครับนี่ก็จะเป็นกุ้งแม่น้ำแล้วก็เนื้อสไลด์หั่นเต๋าของอาจารย์แม็กนะครับ นี่ก็แชร์ข้าวผัดกันกินนะครับข้าวผัดกระเทียมที่นี่อร่อยมากอืมน้ำจิ้มผมลองกินกับหมูแล้วอร่อยมากครับ รสชาติไม่โดดนะครับ แล้วก็แบบคือกินกันได้เรื่อยๆนี่ก็จะเป็นกุ้งแม่น้ำนะครับ ทีเด็ดที่เนี่ยสำหรับผมที่ชอบก็คือน้ำจิ้มซีฟู้ดนะครับ คือมันไม่เปรี้ยวโดด มันหวาน มันอร่อยกลมกล่อมมากนะครับ อืมฟิน